เขาตีแรงมาก
ยอด
เออวันวันนี้เขาว้าวุ่น
วันนี้เขาว้าวุ่น
วันนี้วันนี้เราโกรธเขาได้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลสิ่งที่ผู้เล่นและโค้ช Team Italy พูดถึงทีมไทย หลังจบเกมที่อิตาลีเอาชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกคัดโอลิมปิกที่ผ่านมา ก็แปลคร่าวๆนะคะ มาดูกันว่าพวกเขาว้าวุ่นเหมือนที่น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรบอกจริงไหม เริ่มกันที่เอคาเทรินา อันโตโปวา บีหลังของทีม ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออิตาลีว่า ทีมไทยเป็นทีมที่ยากลำบากในการเล่นด้วยจริงๆ ด้วยระบบการเล่นของพวกเขา ส่วนเฟเดริกา สควาชินี บอลเร็วของทีมบอกว่า เรารู้ว่าทีมไทยมีระบบการเล่นที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง พวกเขาทำให้เรารู้สึกเป็นบ้านิดหน่อยเลย สำหรับทีมเราฉันคิดว่าวันนี้หัวจิตหัวใจของทีมก็ดีเลย เราไม่ยอมแพ้ แม้ว่าทีมไทยจะทำให้เราเจอความยากลำบากเยอะมากๆ ทำให้พวกเรารู้สึกเป็นบ้าหน่อยๆเลยจริงๆ ด้วยระบบการเล่นของพวกเขาในวันนี้ และสุดท้ายสควอชนี่ก็ชมว่าทีมไทยเล่นในเซตที่สองได้ดีมากๆ และดาวิเด มัตซานติ โค้ชของทีมกล่าวว่า มันเป็นเกมที่ยาก เพราะผมอยากจะบล็อกและทำเกมรับในการแข่งกับทีมไทย ด้วยวิธีที่ผมคิดว่าจะช่วยฝึกฝนเราในสิ่งที่รอคอยพวกเราอยู่ สุดท้ายเราใช้วิธีนั้นแล้วไม่ได้ผล จึงต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นกับพวกเขา เพราะเราไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ตามที่เราคิดไว้ และเราก็เสียจังหวะการเล่นของเราด้วยเล็กน้อย เราจึงต้องรับบอลให้มากขึ้น และสุดท้ายแล้วด้วยการบล็อกที่ดีกว่า ทำให้พวกเรามีจังหวะในเกมที่ดีขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้น
In più, eh, anche perché murando meglio sicuramente abbiamo preso un pochino più di ritmo, un pochino più di fiducia. C'è stato qualche
Team Italy ก็ว้าวุ่นกับการเล่นของทีมไทยตามที่น้องบุ๋มบิ๋มบอกจริงๆด้วยนะคะ ทั้งสามคนก็ชื่นชมทีมไทยมากๆเลยค่ะ